พลาด
เฮ้กระดีนั่นมันเสียงหนูเอื้อยใช่ปะ
ใช่ใช่แม่ปลาบู่ทองหนูเอ้ยมาแล้วเดี๋ยวเข้า
ขึ้นไปหาเอ้ยกันเถอะจ้ะฉันอยากเห็นหน้าลูกเหลือเกินแล้วล่ะ
แม่ปลาบู่ทองรีบไปเถอะพวกเราจะรออยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ฉันไปแล้วนะจ๊ะ
จ้ะรีบไป
ระวังตัวด้วยนะแม่ปลาบู่ทอง
ขอโชคดี
แสงทองทองมาแล้วพี่ต้องจับไว้ให้แน่นๆนะฉันจะ
เธออย่ามัวชักช้าก็แล้วกันฉันจะไม่ปล่อยอยู่แล้วล่ะ เอ้ยลูกแม่แม่มาแล้วลูกเอ้ยแม่เอ้ยเอาข้าวมาให้แล้วจ้ะ แม่มาใกล้ๆเอ้ยอีกสิจ้ะเอ้ยอยากให้แม่อยู่กับมือเอ้ยนานๆแม่จ๋า ลูกแม่ช่างน่ารักจริงๆ อีเดียว
ได้นี่แน่ ไม่พลาด
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมทำกับแม่อย่างนี้ล่ะลูกเอ้ย เอ้ย
ในที่สุดเธอก็หนีฉันไม่พ้นหรอกคณิษฐาอุ้ยไม่ใช่สิแม่ปลาบู่ทอง
คณิตถีปล่อยฉันไปเถอะอย่าทำอะไรฉันเลยขอร้องล่ะ
อย่าดิ้นสิฉันไม่ปล่อยปลาหลุดมือไปง่ายๆเหมือนเธอหรอกข้อสำคัญฉันเป็นคนชอบกินปลาซะด้วยสิ
แม่คงจะตายแน่แล้ว
ฉันไปต้มน้ำนะแม่พอขอดเกล็ดปลาเสร็จปั๊บก็ต้มปุ๊บเนื้อจะได้หวานหวานนะจ๊ะ
ดีลาก่อนแม่คณิษฐาขอบใจนะที่อุตส่าห์มาเป็นมื้อเย็นให้กับพวกเรา
โอ้แย่แล้วสงสัยจะมีพายุใหญ่ เรากลับบ้านกันเถอะนะแม่เป็ดเอ้ยจะรีบเอาข้าวไปให้แม่ด้วยป่านนี้แม่คงหิวแย่แล้ว
ไปเลยไปกลับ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 เจ้าถุยเจ้าถุยกลับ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 
แม่จ๋าแม่อยู่ไหนทำไมไม่มาหาเอื้อยล่ะจ๊ะ
นี่พวกเธอไม่รู้จริงๆเหรอว่าแม่ปลาบู่ทองไปไหนอะฮะ อ้าวก็หนูเอ้ยเพิ่งมาเรียกแม่ปลาบู่ไปเมื่อตะกี้
ใช่แม่ปลาบู่ทองขึ้นมาแล้วแต่ไม่กลับลงไปสักทีพวกเราเป็นห่วงก็เลยขึ้นมาดูยังไง
ฉันกับหนูเอ้ยเพิ่งมาจริงๆนะ เอ๊ะ
แม่เป็ดอย่าล้อเล่นนะไม่สนุกนะพูดอย่างเงี้ยฟังไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
หรือว่าอ๋อยตายแล้วต้องสามแม่ลูกนั่นแน่ๆเลยตายแล้วตายแล้ว หนูเอ้ยกลับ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 เร็วเข้าเอ้ยไปบ้านกันเถอะ
แม่เป็ดแม่ปลาบู่ทองไปไหนก็ไม่รู้อะแม่เป็ดรู้เหรอว่าแม่อยู่ไหนแม่เป็ดพาเอื้อยไปหาแม่หน่อยสิจ๊ะเร็วๆนะ
กลับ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 
<laughs> อุ้ยวันนี้น้ำยาอร่อยจริงๆนะแม่ถี
โอ้ยดีจังเลยนะ
แม่
อร่อย
ไม่ได้กินปลามานานแล้วนะเนี่ย
อร่อยจังเลย
ใช่ใช่ใช่ลูก
แม่เป็ดพาเอื้อยกลับมาบ้านนี่นา
เร็วเข้าหนูเอื้อยเดี๋ยวไม่ทันนะกลับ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 
หรือว่าแม่ปลาบู่ทองของเอื้อยถูกจับมาไว้ที่บ้าน
ป่านนี้แล้วทำไมเอื้อยยังไม่กลับมาบ้านอีก ไปติดฝนอยู่ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยแม่ถี
อุ้ยพี่ทองยายเอื้อยมันก็ไปเที่ยวเล่นตามประสามันนั่นแหละ
ใช่จ้ะพ่อ เนี่ยอ้ายกับอีก็สงสารนะ ไม่ได้ให้ช่วยทำงานอะไรเลย
ไม่มีแม่คณิษฐาแล้วฉันก็เอ็นดูยายเอื้อยเหมือนลูกคนหนึ่งนะพี่ทอง อ่ะนั่นไงล่ะยายเอื้อยมาพอดีเชียว
อ้าวเอื้อยไปไหนมาล่ะลูกมากินข้าวกันเถอะ เนี่ยแม่ถีก็ทำกับข้าวเองนะ
ตอนบ่ายเนี่ยฉันก็อีจับปลาประหลาดได้ที่ท่าน้ำก็เลยเอามาทำขนมจีนน้ำยาอร่อยอร่อย
ถ้าไม่รีบมากินจะเสียใจนะยายเอื้อย <laughs> หรือว่าแม่ <laughs> เคยกินไหมล่ะเอื้อยน้ำยาปลาบู่ทองน่ะ <laughs> อร่อยที่สุดเดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนนะ แม่จ๋าแม่ปลาบู่ทองของเอื้อย
เอ้ยทำไมไปยืนร้องไห้อย่างนั้นล่ะลูกมากินข้าวเถอะ
ก็คงคิดถึงแม่คณิษฐาละมั้งพี่ทอง
อ้ายว่าร้องไห้เพราะหิวข้าวมากกว่านะแม่
งั้นก็ต้องมากินน้ำยาปลาบู่ทองสิยายเอื้อยจะได้หายหิวเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะ
ในที่สุด เอื้อยผู้น่าสงสารก็รู้ว่า แม่ปลาบู่ทองถูกสามแม่ลูกใจร้ายฆ่าตายซะแล้ว